สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมรอง Official นะครับ วันนี้ก็จะมานะครับผมทำคลิปนะครับผมจัดอันดับนะครับ top สิบนะครับผมนักเตะนะครับผม RB และ L RWB นะที่คนนิยมมากที่สุดนะของท็อปเซิร์ฟนะอันนี้ก็คือจะเอาท็อปเซิร์ฟมานะสองร้อยห้าสิบคนนะครับผมมาเฉลี่ยนะครับผม ก็ทำความเข้าใจกันก่อนเลยนะครับผมถ้าเป็นผู้เล่นคนเดียวกันหลายๆการ์ดก็จะนับเป็นคนเดียวกันนะครับผมอย่างเช่นฟิมปงอย่างเงี้ยสามการ์ดนะครับผมก็จะนับเป็นมีคนเล่นสามคน เพื่อที่จะไม่ให้มันสับสนในการนับนะครับผมถ้านับแยกการ์ดมันก็จะเยอะไปใหญ่นะครับโอเคครับมาเริ่มกันเลย The Best Top สิบ นะครับ อาร์ บี RWB นะครับกองหลังฝั่งขวานะครับหรือว่าจะเป็นอ่าแบ็คขวานะครับ full back เนาะท็อปเซิร์ฟนิยมใช้มากที่สุดของวันที่ ยี่สิบ เดือน สาม ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมก็มีดังนี้นะก็อันดับที่หนึ่งนะครับจะเป็นวอลเกอร์นะครับผมร่าง แปดแปด นะ สี่สิบสอง คนนะครับผมอันดับที่สองนะครับจะเป็นอ่าคาร์ลอสอาเบโตนะครับผมอาเบโตนี่เท่ากัน สี่สิบสอง แต่ผมมองว่าอาเบโตมีทั้งหมด สามร่างนะได้เปรียบอ่าวอลเกอร์ก็เลยให้วอลเกอร์ขึ้นที่หนึ่งเพราะว่ามีร่างเดียวนะครับส่วนฟิมปงฟิมปงนี่จะอยู่ถึงสาม สามร่างนะประมาณ สามถึงสี่ ร่างนะ ก็อยู่ที่สามนะฟิมปงจะมี สามสิบเอ็ด คนนะครับตามด้วยซัมโบต้านะซัมโบต้านี่ยี่สิบสี่ คนนะครับผมจะเป็นร่างที่ไม่สามารถซื้อขายได้นะ ต่อไปจะเป็นซานิตินะครับร่างนี้ก็ซื้อขายไม่ได้นะแล้วก็เป็นซานิติอีกร่างหนึ่งนะครับแล้วก็ร่างก๊อตเขาก็คือร่างแต่ภาคที่แล้วเนาะอันนั้นก็ซื้อขายไม่ได้มีร่างเดียวที่ซื้อขายได้ก็จะเป็นซานิติแปดแปดเนาะส่วนอันดับที่หกจะเป็นอ่าดุมฟี่นะดุมฟี่อยู่ที่สิบสามคน up นะครับผมก็ดุมฟี่อยู่ประมาณสองร่างนะร่างนี้อาจจะเป็นร่างหลักที่เขาใช้กันนะครับ อันดับที่เจ็ดนะก็จะเป็นอ่าคาฟูนะคาฟูนี่นะครับผมคนใช้อยู่ที่อ่า ห้าคน up นะครับผมคาฟูมีสองร่างเนาะ ส่วนอ่าอันดับที่แปดจะเป็นเจ้ากันเซโร่นะผมมองว่าเจ้าอ่ะที่คนไม่ไม่นิยมนะก็ประมาณสองคน up นะเพราะว่าอ่าหนึ่ง stat มันเยอะ stat มันเยอะแล้วราคามันแพงถ้าจะเอาเจ้า เอาอาเบโตดีกว่าไหม stat เท่ากัน stat ใกล้เคียงกันราคาใกล้ๆกันประมาณนี้นะอันนี้ในความคิดผมนะ คนเลยเลยนิยมอาเบโตมากกว่านะครับผม อ่าส่วนไอ้พวกค่าพลังน้อยๆนะมันก็เลยประมาณว่าไม่แพงแล้วก็โหดพอๆกับเจ้าก็เลยเล่นเม็ดส้มดีกว่าเลยคนนิยมวอลเกอร์อย่างเงี้ยนะครับผมดุมฟี่อย่างนี้นะครับผม อันดับที่เก้านะจะเป็นอ่าโทมิยาสึนะครับผมอ่าสองคน up เหมือนกันนะครับผมแต่ผมให้เจ้านะ ขึ้นที่แปดนะเพราะว่า อ่าเจ้าร่างนี้มันค่าพลังเยอะกว่า อ่าโทมิยาสึนะโทมิโทมิยาสึก็คนนิยมอยู่นะแต่ไม่ อ่าค่าพลังมันน้อยนะครับผมส่วนอันดับที่สิบนะครับผมก็จะเป็นรามนะครับผม มากกว่าหนึ่งนะครับประมาณนั้นนะรามก็ อ่าที่ให้มาเพราะว่าส่วนใหญ่คนจับ อ่า อาร์ บี ไปเล่น อ่า ซี ดี เอ็ม เยอะนะครับผม ก็คือมันไม่ใช่ตรงตำแหน่งมันแต่เขาก็จับไปเล่นเยอะแต่ผมตัดอ่าเขาเรียกอะไร ติ๊กติ๊กติ๊กแต่ว่าที่เล่น อาร์ บี มาเนาะก็เลยให้อยู่ที่สิบนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ top top สิบนะครับผมของผู้เล่นฝั่งขวานะฟูลแบ็กนะที่คนนิยมใช้มากที่สุดนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับทั้งหมดที่คนนิยมใช้นะก็จะมีตัวอะไรบ้างนะครับผม โอเคครับรวมทั้งหมดนะสำหรับ อาร์ บี และ อาร์ ดับเบิลยู บี นะที่ท็อปเซิร์ฟนิยมใช้นะครับผมก็มีดังนี้นะโอเคครับเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ Triple S นะก็จะเป็นคนนิยมใช้มากที่สุด Double S จะเป็นคนนิยมใช้มากนะ S จะเป็นคนนิยมใช้ปานกลาง A จะเป็นค่อนข้างน้อยและตามด้วย B คนใช้น้อยและตามด้วย C คนใช้น้อยที่สุดนะครับผมก็คืออันนี้จะตัดความนิยมไม่เกี่ยวกับความโหดนะครับผมโอเคครับมาอธิบายกัน Triple S นะก็จะมีสองคนนะครับผมจะมีอ่าอาเบโตกับวอลเกอร์นะวอลเกอร์จะมีร่างเดียวนะส่วนอาเบโตนี่จะมีสามร่างนะครับผมตามมาด้วย Double S นะ Double S ก็จะมีอ่า ฟิมปงนะจะอยู่ที่สามสิบเอ็ดคนนะก็มีอยู่สามร่างนะครับแล้วก็มีตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู บี หนึ่งร่างนะส่วน S นะก็จะเป็นโดดๆเลยนะครับผมยี่สิบสี่คนนะครับผมก็จะเป็นซาโบต้านะร่างนี้ซื้อขายไม่ได้นะเป็นร่างที่ผมมองว่าถ้าซื้อขายได้อาจจะขึ้นที่หนึ่งแทนวอลเกอร์นะครับหนึ่ง stack มันแค่แปดเก้าแล้วหนึ่งราคามันไม่แพงอยู่แล้วแปดเก้ามันตกอยู่ประมาณ สองถึงสาม เอ็ม นะปัจจุบัน แล้วก็มันเป็นผู้เล่นที่เล่นได้ทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวาห้าทั้งคู่ เนี่ยมันโกงตรงนี้แหละนะที่มันมีคนเล่นน้อยเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่ามันแจกอะตอนมันแจกอะมันสุ่มใครจะได้ แอล บี หรือใครจะได้ อาร์ บี พวกที่ได้ อาร์ บี ก็คือโชคดีไปเพราะว่าตำแหน่ง อาร์ บี เป็นตำแหน่งที่น้อยมากนะครับผม โอเคครับส่วน A นะ A นี่จะอยู่ที่สิบสาม สิบอ่ะสิบคนอัพขึ้นนะสิบคนอัพถึงยี่สิบนะก็จะเป็นอ่า ดุมฟี่นะครับผมแล้วก็ซานตินะครับผมซานติเนี่ยจะมีสามร่างดุมฟี่ก็จะมีสองร่างนะร่าง อาร์ บี กับร่าง อาร์ ดับเบิลยู บี นะส่วนซานติจะมีสามร่างนะครับร่างซื้อไม่ได้มีร่างซื้อได้แค่ร่างเดียวคือร่างแปดแปดเนาะ ทั้งสองร่างซื้อไม่ได้นะอันนี้คืออีกรูปอีกร่างหนึ่งหารูปภาพมาไม่ได้นะครับผมต่อไป B B คือคาฟูนะคาฟูแล้วก็โทมิยาสุแล้วก็จะเป็นเจ้ากันเซโลรามนะครับอันนี้ก็คือจะมากกว่ามากกว่าสองขึ้นไปอัพขึ้นไปนะครับก็จะอยู่ในเกณฑ์เดียวกันนะครับแต่ไม่ถึงสิบคนหรอกนะครับ ส่วน C นี่ C คือมากกว่าหนึ่งนะครับประมาณหนึ่ง สอง สามคนประมาณนั้นไม่น่าเกินนั้นนะครับผมที่นิยมนะก็จะมีแคลสนะครับผม เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนลิสเจมนะครับฮาคิมี่นะครับประมาณนี้ฮาคิมี่น่าจะฟอร์มตกนะยังไม่เห็นยังไม่เห็นร่างใหม่มาเลยนะครับผมตามด้วยนะนาบัสนะครับผมเปโดโปโรนะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ อาร์ บี นะก็คือหนึ่ง อาร์ บี มันน้อย RWB อ่ะมันน้อย อาร์ บี RWB มันน้อยตัวหลักๆก็จะมีประมาณนี้แหละอ่าฟิมปงซาโบต้าซาเนตินะครับคาฟูนะเจ้านะครับรามแล้วก็วอลเกอร์ประมาณนี้อาเบโตประมาณนี้หลักๆมีไม่เกินห้าตัวนะที่คนนิยมใช้นะอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะอ่าอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะคนไม่นิยมใช้นะแต่ผมลองใช้ละ work นะอยากให้ลองนะครับเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนอีกหนึ่งตัวนะอยากให้ลองนะแต่ว่าท็อปเขาไม่ค่อยลองกันหรอกนะครับผมส่วนใหญ่ท็อปเขาจะเล่นพวกฟิล์มอ่าฟิมปงวอลเกอร์จบอาเบโตนะหลักๆนะสายเกมรับมากกว่านะครับอเล็กซานเดอร์อาร์โนมันสามดาวไงไม่ค่อยมี skill ในการเอาตัวรอดนะ โอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเดี๋ยวมีคลิปหน้าอะไรมานะครับผมก็จะมาทำให้ชมนะครับผมรอดูนะครับว่าจะมีคอนเทนต์อะไรนะครับผมคอนเทนต์นี้ก็จบครบตำแหน่งแล้วนะครับผมก็ถ้าใครที่อยากดูตำแหน่งอื่นก็ช่วยนะครับผมเข้าไปดูในช่องนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ